เรื่องนี้มันเริ่มมาจากคอมเมนต์ของชาวอาเซียนครับซึ่งได้พูดถึงมอเตอร์เวย์หรือเรียกเป็นภาษาไทยเลยแล้วกันนะครับเป็นทางด่วนในภูมิภาคของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับซึ่งก็ได้พูดถึงประเทศต่างๆนะครับว่าประเทศไหนมีทางด่วนที่เยอะกว่ากันพูดง่ายๆนะฮะซึ่งทีนี้มันเป็นประเด็นเนื่องจากว่าระยะทางของทางด่วนของไทยพอดูจากในรูปนะครับมันก็ยังเป็นรองมาเลเซียหรือเป็นรองอินโดนีเซียด้วยซ้ำนะโดยเรื่องนี้ก็มีคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านประเทศหนึ่งครับเขาบอกว่าคุณอย่าคิดว่าทางด่วนในไทยมีน้อยแล้วแปลว่าถนนหนทางในไทยจะไม่ดีเทียบเท่าประเทศอื่นๆในภูมิภาคนะผมนะกลับมองว่าถนนที่ไม่ใช่ทางด่วนแต่เป็นทางหลวงทั่วๆไปในไทยมันมีช่องจราจรมีระยะทางมีมาตรฐานของถนนที่เกือบจะใกล้เคียงกับสิ่งที่เรียกว่าทางด่วนได้เลยแต่ถ้าว่าทางเหล่านั้นใช้งานได้ฟรีและสามารถเดินทางกระจายออกไปได้ทั่วประเทศเพราะฉะนั้นระยะทางของถนนในไทยถ้านับรวมส่วนที่ไม่ใช่ทางด่วนด้วยไทยเองก็ไม่ได้น้อยหน้าประเทศอื่นๆในภูมิภาคเลยซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีคอมเมนต์ของชาวมาเลเซียนะครับก็เข้ามาเห็นด้วยนะด้วยความที่เดินทางไปมาหาสู่ที่เมืองไทยบ่อยๆนะครับซึ่งก็บอกนะครับว่าถนนที่ใช้ฟรีในเมืองไทยถ้าเอามาปรับปรุงพัฒนาเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงมันก็จะเป็นทางด่วนได้เลยและจะกลายเป็นว่าไทยก็มีถนนที่เป็นมาตรฐานที่ดีมากที่สุดในภูมิภาคได้แต่ถ้าว่าผมก็ชอบที่ไทยใช้ถนนได้ฟรีแม้ว่ามันจะไม่ได้เทียบเท่าทางด่วนแต่มันก็เกือบจะเทียบเท่าได้และก็สามารถใช้งานได้ฟรีนั่นคือสิ่งที่ผมชอบซึ่งเราไม่ต้องมาคอยเสียตังค์แบบที่เป็นอยู่ในมาเลเซียผมคิดว่าทางหลวงของพวกเขาทั่วๆไปนี่สามารถใช้ได้จริงเลยแต่ประเด็นก็คือมันเป็นถนนใช้ฟรีอะนะไม่ได้มีการเก็บค่าผ่านทางแต่อย่างใด แต่เรื่องนี้นะครับคอมเมนต์ของทางฝั่งคนไทยเราเองนะครับก็ไปตอบกับคอมเมนต์ของชาวมาเลเซียคนนี้นะครับโดยก็บอกไปนะครับว่าแต่ผมกลับอยากได้ทางด่วนแบบมาเลเซียมากกว่านะมันทำให้มาตรฐานของถนนนั้นดีมากยิ่งขึ้นไปอีกผมมีส่วนที่เห็นด้วยกับคุณอยู่บ้างในเรื่องของช่องจราจรที่เยอะถนนใช้ฟรีส่วนใหญ่ของไทยก็มีช่องจราจรที่เยอะแล้วก็บางเส้นก็สามารถใหญ่โตได้เทียบเท่ากับสิ่งที่เรียกว่าทางด่วนได้เลยแต่ปัญหาก็คือพอมันใช้งานได้ฟรีปัญหาของพื้นผิวถนนมันก็อาจจะได้รับการแก้ไขช้ากว่าเมื่อเทียบกับการเป็นทางด่วนที่มีการเก็บค่าผ่านทางผมเองก็ชอบทางด่วนในแถบกรุงเทพของเรามากๆและผมอยากให้มีแบบนั้นไปทั่วประเทศเลยมันคงจะดีกว่ามันคงจะทำให้มาตรฐานของถนนของไทยได้รับการปรับปรุงให้อยู่สภาพดีตลอดและก็เป็นมาตรฐานที่ดีอยู่เสมอทางฝั่งของคอมเมนต์ชาวเวียดนามนะครับก็บอกว่าฉันเองก็ตกใจเหมือนกันเมื่อดูจากภาพแผนที่เส้นทางทางด่วนของแต่ละประเทศและพบว่าเส้นทางทางด่วนของไทยมักจะกระจุกตัวอยู่ในแถบเมืองหลวงของพวกเขาแต่นอกจากนั้นแล้วพื้นที่อื่นๆของไทยก็แทบจะไม่มีเส้นทางที่เป็นทางด่วนเลย แต่พอเดินทางจริงๆฉันก็พบว่าที่น่าตกใจไปมากกว่านั้น พวกเขามีระยะทางและก็มีเส้นทางทางเลือกต่างๆที่มันมาตรฐานเกือบจะเทียบเท่าทางด่วนได้สิ่งที่แตกต่างก็คือมันเป็นถนนที่ใช้ฟรีและก็อาจจะมีการข้ามทางไปมาระหว่างของชุมชนต่างๆและไม่ได้มีการกั้นช่องจราจรเพื่อไม่ให้สิ่งต่างๆเข้ามาในพื้นที่ของถนนสิ่งต่างๆมันมีอยู่เท่านั้นแต่ฉันพบว่าถนนที่เป็นทางหลวงธรรมดาทั่วๆไปถ้าเอามาปรับปรุงก็เป็นทางด่วนได้ไม่ต่างจากประเทศอื่นๆเลย ขณะที่คอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียนะครับก็บอกว่า ผมมองว่าไทยพัฒนาจุดเด่นจุดด้อยในแบบที่แตกต่างต่างหาก พวกเขาไม่เน้นไปทำที่ถนนที่มีการเก็บค่าผ่านทาง และตั้งใจให้ถนนเก็บค่าผ่านทางอยู่ในโซนของกรุงเทพเท่านั้น ผมเชื่อว่านั่นเป็นการตั้งใจที่อยากจะแก้ไขช่วงเวลาที่มีการจราจรที่ติดขัดต่างหาก แต่ในพื้นที่อื่นๆของประเทศมันอาจจะไม่ได้มีการจราจรติดขัดในทุกพื้นที่อะไรขนาดนั้น ซึ่งมันตรงกันข้ามกับในอินโดนีเซีย ซึ่งเราอาจจะต้องพัฒนาเส้นทางให้มันมากเข้าไว้ เพราะจำนวนประชากรที่เยอะ และจะต้องทำให้มันเพียงพอ ดังนั้นทางด่วนจึงจำเป็นมากๆเลย การมีถนนที่เก็บค่าผ่านทาง เหมือนกับว่าสร้างขึ้นมาในมุมมองที่ต้องการจะแก้ไขการจราจรที่ติดขัด ในส่วนของพื้นที่อื่นๆของไทย ผมมองว่าเมืองของพวกเขาอาจจะยังไม่ได้มีความหนาแน่นมากนัก ดังนั้นถนนทั่วๆไปที่ไม่ต้องมีการเก็บค่าผ่านทาง แล้วก็ใช้งานปกติธรรมดาทั่วๆไป มันก็น่าจะเพียงพอแล้ว ซึ่งคอมเมนต์ของชาวมาเลเซียคนก่อนหน้านะครับ ก็เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่า ประเด็นที่ผมจะพูดถึงก็คือมันเป็นเพราะว่าถนนที่ใช้งานได้ฟรี และก็ไม่ต้องเก็บค่าผ่านทางของไทยนั้น ที่หลายๆคนหมายถึงน่าจะหมายความว่าถ้าเอามาพัฒนาต่อยอดอีกสักหน่อย เก็บรายละเอียดของพื้นผิวถนนมากกว่านี้ หรือมีการกั้นจราจรให้มันแยกออกจากโลกภายนอก ให้มันแยกออกจากชุมชนไปเลย ผมว่านั่นก็จะทำให้ถนนของพวกเขากลายเป็นทางด่วนได้โดยทันที โดยที่มันไม่ต้องไปสร้างใหม่แต่อย่างใด แค่มีการเก็บค่าผ่านทาง ถนนของพวกเขาก็จะดีขึ้นได้โดยทันที ขณะที่ชาวอินโดนีเซียนะครับยังคงยืนยันนะครับว่า คุณต้องไปดูในสหรัฐอเมริกา ถนนทั่วๆไปที่ไม่ใช่ทางด่วนที่ไม่ใช่ Expressway ในสหรัฐอเมริกาก็มีการใช้งานที่มาตรฐานเกือบจะใกล้เคียงกัน เกือบจะเท่าทางด่วนเลยเดียวในแง่ของมาตรฐาน แต่ปัจจัยของการเป็นทางด่วนมีการเก็บค่าผ่านทาง ผมเชื่อว่ามันน่าจะมาจากการที่ต้องการให้การเดินทางมีทางเลือกที่เพิ่มมากขึ้น และมันมักจะเกิดกับเมืองหรือพื้นที่ที่ต้องการแก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัด เพราะฉะนั้นแล้วในพื้นที่เมืองที่มันไม่ได้มีการจราจรติดขัด มันก็ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องมีการเก็บค่าผ่านทาง แล้วก็ต้องมีการเดินทางอย่างรวดเร็วแบบนั้นอยู่ตลอดเวลาอะไรขนาดนั้น คุณดูที่สหรัฐอเมริกาเลยก็ได้ การเดินทางระหว่างรัฐหลาย ๆ แห่ง มันก็ไม่ได้มีการเก็บค่าผ่านทางนะ แล้วก็มีการใช้งานได้ฟรี ผมคิดว่าประเทศไทยก็ลักษณะคล้าย ๆ กัน อีกมุมหนึ่งผมมีข้อสังเกตว่าประเทศไทยมักจะกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ที่เป็นศูนย์กลางของประเทศ ซึ่งอยู่กับรอบๆกรุงเทพมหานคร แล้วก็พอเราไปดูที่เส้นทางที่เป็นเส้นทางที่มีการเก็บค่าผ่านทางของไทยก็มักจะกระจุกตัวอยู่ในแถบนั้น เหตุผลผมคิดว่ามันน่าจะคล้ายๆกับเมืองในอินโดนีเซียนี่แหละ ที่ทำให้เราต้องมีมอเตอร์เวย์ที่ยาวที่สุดในภูมิภาคให้ได้ แต่นั่นเป็นเพราะว่าเราต้องการเพิ่มทางเลือก เพราะไม่เช่นนั้นการขับรถในจาการ์ตามันคงจะหนักหนาสาหัสมากกว่านี้ ในแง่ของการจราจรที่ติดขัด ดังนั้นอินโดเองก็เลยต้องเพิ่มทางเลือกในการเดินทางออกจากเมืองใหญ่ๆ ให้มันมีทางเลือกที่มากขึ้น นี่ขนาดจนถึงทุกวันนี้ชั่วโมงเร่งด่วนยังมีการติดขัดอยู่เลย แม้ว่าเราจะมีมอเตอร์เวย์ก็ตาม ขณะที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับก็เข้ามาบอกนะครับว่า ทางหลวงของประเทศไทยที่เป็นหมายเลข 1 2 3 4 ผมเชื่อว่านั่นน่ะมีคุณสมบัติที่จะเป็นมอเตอร์เวย์ได้เลย ผมมองว่าช่องจราจรและมาตรฐานของถนนที่มีอยู่ ถ้าพัฒนาต่อยอดเอามาเป็นมอเตอร์เวย์มันก็สามารถเป็นได้นะ ผมเองเคยเดินทางจากกรุงเทพไปยังพื้นที่ทางตอนใต้ของไทย ผมบอกได้เลยว่าถนนของพวกเขาถ้าเอามาพัฒนาต่อยอดเป็นมอเตอร์เวย์มันก็สามารถทำได้ แต่เหตุผลก็น่าจะเป็นสิ่งที่คอมเมนต์ก่อนหน้าได้พูดเอาไว้ หลายๆเมืองของไทยมันไม่ได้มีความหนาแน่นเลย ซึ่งตรงกันข้ามกับเวียดนามนะ เวียดนามถ้ามีมอเตอร์เวย์เยอะเข้าไว้ มันคงจะเป็นการเดินทางที่ดีกว่า แต่เมืองของไทยผมมีข้อสังเกตว่า ผมขับไปหลายร้อยกิโลเมตร ผมค่อยจะเจอเมืองขนาดใหญ่ที่มันมีความหนาแน่นจริงๆ และมีการจราจรที่ติดขัด แม้ว่าผมจะเดินทางผ่านเมืองต่างๆ แต่ก็มีข้อสังเกตว่าเมืองต่างๆของไทยนั้นมีขนาดเล็ก และก็แยกย่อยออกไปตามพื้นที่ต่างๆ ตลอดทุกเส้นทาง เป็นเมืองขนาดเล็กที่กระจายกันออกไปเยอะมากๆ ในขณะที่เมืองของเวียดนามของเรา เราผ่านแต่ละแห่งเราก็เจอกับเมืองใหญ่ทั้งนั้นเลย ยิ่งเข้าไปในตัวเมืองกว่าจะออกมาได้ ก็กินเวลาเป็นหลายชั่วโมง นี่ถ้าคุณเดินทางผ่านเข้าไปในตัวเมืองอะนะ ในเวียดนามมันต่างจากไทยเลย แต่ในไทยผมไม่ค่อยเจอจำนวนมอเตอร์ไซค์ที่เยอะแยะมากมายแบบที่เป็นอยู่ในเวียดนาม ช่องทางจราจรค่อนข้างจะโล่ง และที่สำคัญช่องจราจรที่เยอะเนี่ยแหละคือส่วนที่ผมคิดว่าทำให้ถนนของไทยมีคุณสมบัติที่จะเป็นมอเตอร์เวย์ได้ แต่ถึงกระนั้นผมคิดว่ามันสมเหตุสมผลที่พวกเขาก็ไม่เก็บค่าผ่านทาง ถนนก็เลยสามารถใช้งานได้ฟรีในหลายพื้นที่ แต่ประเด็นที่น่าทึ่งก็คือผมสังเกตว่าหลายๆเส้นทางน่าจะมีระยะยาวมากกว่าหลายร้อยกิโลเมตร จนแตะอย่างน้อยๆ 1,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว ซึ่งก็ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับถนนที่มีช่องจราจรที่เยอะ แล้วก็ใช้งานได้ฟรี ผมยังไม่เคยเดินทางขึ้นไปทางตอนเหนือ ยังไม่มั่นใจว่าทางตอนเหนือนั้นเป็นแบบทางตอนใต้หรือไม่กับเส้นทางของการเดินทาง แต่ถ้าเป็นแบบนั้นได้ก็ถือว่าถนนไทยก็ไม่ธรรมดาเลย ผมคิดว่าทางหลวงของพวกเขาเครือข่ายนั้นค่อนข้างจะแยกย่อยออกไปหากดูจากเส้นทางนะ แต่ผมเองยังไม่เคยสำรวจไปทั่วประเทศ แต่ถ้าหากเป็นมาตรฐานเดียวกันแบบที่ผมเดินทางมาทางตอนใต้ ผมคิดว่านั่นคงเป็นการลงทุนที่ใหญ่โต และก็บอกได้เลยว่าเป็นเครือข่ายทางหลวงที่ขนาดใหญ่ โดยที่ไม่มีการเก็บค่าผ่านทาง ขณะที่คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์นะครับก็ให้ความเห็นนะครับว่าทางด่วนในฟิลิปปินส์เองก็กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วนะ อันที่จริงฉันจะไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้ว เพื่อนๆในภูมิภาคอาจจะลืมไปแล้วว่าเราคือสถานที่แรกประเทศแรกเลยที่มีมอเตอร์เวย์แห่งแรกในอาเซียนด้วย สิ่งที่พวกคุณเรียกว่าทางด่วนมันเกิดขึ้นในฟิลิปปินส์เป็นประเทศแรก เราเปิดใช้งานกันตั้งแต่ 50 กว่าปีที่แล้ว นั่นจึงส่งผลให้ทางด่วนในฟิลิปปินส์ก็มีจำนวนที่เยอะด้วยเช่นกัน ในเรื่องของระยะทางเนื่องจากเราทำมาก่อน นอกจากนั้นแล้วยังมีทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆด้วย แต่ถ้าพูดถึงคุณภาพของทางด่วนเราชักจะไม่มั่นใจ เนื่องจากในบางเส้นทางอาจจะมีความเก่า และอาจจะทรุดโทรมไปบ้าง ดังนั้นนี่คือธรรมชาติของการสร้างมาก่อนใคร และรถไฟฟ้าสายแรกของอาเซียนก็เป็นอย่างนั้นด้วยเช่นกัน ซึ่งคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์อีกคนนะครับก็เข้ามาให้ความเห็นนะเขาก็ตอบนะครับในฐานะของคนที่เคยเดินทางไปที่เมืองไทย โดยก็บอกนะครับว่าทางด่วนของฟิลิปปินส์ในส่วนที่มีความทรุดโทรมมันเทียบเท่าได้กับทางทั่วๆไปที่ใช้งานได้ฟรีในประเทศไทยก็เท่านั้นแหละ แต่ถ้าเป็นทางด่วนที่สร้างขึ้นมาใหม่นั่นก็เป็นมาตรฐานที่เทียบเคียงกับในไทยอยู่บ้าง แต่ในไทยมักจะมีทางยกระดับเสียเป็นส่วนใหญ่เลย ประเด็นสำคัญก็คือต่อให้ไทยดูมีระยะทางที่ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย แต่พอเอาไปเทียบกับประเทศอื่นๆ ยกเว้นมาเลเซียและก็สิงคโปร์ ผมกลับมีความรู้สึกว่าคุณภาพของตัวทางด่วนเอง ของไทยดูมีการลงทุนที่ค่อนข้างมหาศาลมากกว่า ถนนหนทางค่อนข้างใหญ่โต ซึ่งบางทีคนจะเอาทางด่วนที่วิ่งอยู่บนพื้นดินปกติ ซึ่งมันมีการลงทุนที่น้อยกว่าไปเทียบกันไม่ได้ ผมสังเกตว่าทางด่วนของไทยมักจะเป็นทางยกระดับแล้วก็อยู่สูงมากๆ มันใหญ่โตมากๆเลยในความรู้สึก นั่นจึงทำให้เวลาผมไปที่กรุงเทพทีไรผมก็สัมผัสได้ถึงความเจริญและการพัฒนาได้มากกว่า เพราะโครงสร้างพื้นฐานค่อนข้างใหญ่โตจริงๆ เมื่อผมไปเห็นกับตา มันต่างจากในฟิลิปปินส์มาก ขณะที่คอมเมนต์ของทางฝั่งชาวอินโดอีกคนนะครับก็มองในมุมต่างเขาค่อนข้างภูมิใจมากๆเลยนะครับ เขาก็บอกนะครับว่า แต่อย่างไรก็ตามอินโดนีเซียก็มีเครือข่ายเส้นทางที่เยอะที่สุดแล้ว คุณเดินทางได้สนุกและก็ขับรถกันได้อย่างรวดเร็วเมื่อมาที่อินโดนีเซีย ซึ่งหากพูดถึงทางด่วน เรามีให้เลือกเดินทางหลายเส้นทางเลยทีเดียว แต่สำหรับผมตอนไปที่ประเทศไทย ผมก็พบว่า ถนนของพวกเขาดูน่าสนใจนะ การลงทุนการดีไซน์การออกแบบ ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างที่หลาย ๆ คนพูดถึง มันดูใหญ่โต แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพ มันส่งผลให้ตัวเมืองของพวกเขาดูมีการลงทุนทางด้านของโครงสร้างพื้นฐานอย่างมหาศาล แต่อย่างไรก็ตามผมก็สังเกตว่าในไทยก็มีถนน4เลน ถนน6เลน เป็นเรื่องปกติเลยทีเดียว ในทางตรงกันข้ามถ้าเป็นถนนในระดับเดียวกันในอินโดนีเซีย คงจะเป็นได้เพียงถนน2เลนเท่านั้น ถ้ามันไม่ใช่ถนนเก็บค่าผ่านทางนะ ถนนระหว่างเมืองในอินโดนีเซียหลาย ๆ แห่งยังเป็นถนน2เลนอยู่เลย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของจุดดีจุดเด่นที่มันแตกต่างกัน ระยะทางของทางด่วนในอินโดนีเซียนั้นมีเยอะแล้วก็ระยะทางกว้างขวางมากๆ แต่พอไปเทียบกับถนนธรรมดาทั่วๆไป เราแพ้ไทยราบคาบเลย ผมไปสังเกตถนนระหว่างเมืองของไทย แม้แต่ในเมืองเล็ก ๆ ที่เป็นชุมชนที่เล็กมากๆ พวกเขายังมีถนน6เลนตัดผ่านนั่นคือสิ่งที่ผมทึ่งมากเลย ในขณะที่เมืองที่มีประชากรแทบจะแตะล้านคนของเราบางแห่ง มันยังเป็นช่องจราจร2เลนกันอยู่เลย นั่นแหละคือความแตกต่าง พอไม่ใช่ถนนที่จ่ายค่าผ่านทาง เราก็ดูเป็นรองไทยมากๆ ซึ่งเรื่องนี้นะครับชาวอินโดอีกคนก็เข้ามาบอกนะครับว่า คุณจะเทียบแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องไปเสียทีเดียวนะ คุณต้องลองมองมุมกลับกันด้วยว่า อินโดนีเซียเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆเลย ยิ่งถ้าคุณไปเทียบกับเมืองที่มีประชากรเท่ากัน เมืองที่มีประชากรสัก 300,000 คนในไทย ก็มีถนน4เลน มีถนน6เลน เหลือจะมากกว่านั้น อยู่ทุกมุมเมืองได้ แต่พอเป็นถนน ของเมืองที่มีประชากร 300,000 คน ในอินโดนีเซียนั้นถือว่าเป็นเมืองเล็กๆเท่านั้นเองนะ เป็นเมืองที่มีประชากรน้อยมาก มีเมืองอีกหลายแห่งเลยที่ควรได้รับงบประมาณในการพัฒนาถนนในลักษณะแบบนั้น ที่ผมหมายถึงก็คือเมืองแค่ประชากรหลัก 300,000 คนในอินโดนีเซียน่ะมันมีอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย มันเป็นเรื่องของงบประมาณที่ต้องกระจายออกไปในเมืองที่ใหญ่กว่าต่างหาก ดังนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจที่อินโดนีเซีย เมืองที่มีประชากรประมาณเท่านี้จะมีงบประมาณลงมาน้อยกว่า และก็ยังเป็นถนน2เลนกัน อีกทั้งอีกปัจจัยด้วยความที่เป็นเกาะแยกย่อยมากมายมหาศาล ผมก็ไม่รู้ว่าคุณหมายถึงเมืองไหนนะ แต่ถ้าเป็นเมืองที่อยู่แยกย่อยออกไปในเกาะเล็กๆ นั่นก็ยิ่งจะเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานได้ยากกว่าเดิมอีก ในขณะที่ประเทศไทยพวกเขาค่อนข้างจะเชื่อมโยงถึงกันไปหมด ทางหลวงสายหลักของประเทศก็กระจายออกไปในทุกๆภูมิภาค นั่นจึงทำให้ทุกๆเส้นทางทุกๆเมืองที่มีการผ่านของถนนสายหลัก ก็จะสามารถเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานได้โดยอัตโนมัติ แต่คุณไปดูที่อินโดนีเซียสิ ถ้าเป็นเกาะที่แยกย่อยออกไป การเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานนั้นมันดูเป็นอะไรที่ยากกว่าแล้ว ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับเป็นของชาวเวียดนามนะครับ ซึ่งชาวเวียดนามคนนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับ ชาวเวียดนามเนี่ยขับรถกันช้านะครับด้วยความเคยชินนะเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่าอย่างไรก็ตาม ผมมีความรู้สึกว่าการขับรถบนทางด่วนไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนนะนอกจากเวียดนามเนี่ย ประเทศอื่นๆขับขี่กันอย่างรวดเร็วและน่าหวาดเสียวมากๆ ไล่ไปตั้งแต่เมืองไทยเลย เมืองไทยผู้คนขับรถกันได้อย่างน่ากลัว พวกเขาขับรถเหมือนกับว่าเร่งด่วนอยู่ตลอดเวลายังไงอย่างนั้น และเหมือนกับว่าพวกเขาใช้ความเร็วเกินขีดจำกัดที่กำหนดไว้ซะอีก ถัดมาคืออินโดนีเซียก็ด้วยเช่นกัน อินโดนีเซียเหมือนกับว่าผู้คนอาจจะกลัวในเรื่องของการจราจรติดขัดหรือไม่ นั่นจึงทำให้สถานการณ์กลับกลายเป็นว่า ผู้คนก็ขับรถกันได้อย่างน่ากลัว น่าหวาดเสียว แล้วก็ขับรถกันอย่างรวดเร็ว คนอินโดนีเซียนะขับรถกันเร็วมากๆเลย แล้วก็ไม่เอาตามกฎที่กำหนดเอาไว้ในเรื่องของการจำกัดความเร็ว ผมรู้สึกว่าทั้งในไทยกับอินโดนีเซียน่ะดูคล้ายๆกันมากๆเลย ซึ่งเรื่องนี้นะครับคนไทยเราเองนะครับก็เข้ามาอธิบายว่า คุณต้องเข้าใจวิถีของผู้คนในพื้นที่นั้นๆด้วย ถ้าคุณหมายถึงในไทยก็น่าจะเป็นในพื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่นอย่างในกรุงเทพ ในกรุงเทพมันเป็นชั่วโมงเร่งด่วนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเวลาไหน ดังนั้นถ้าคุณขึ้นไปบนทางด่วนได้ นั่นแปลว่าคุณได้หลุดพ้นกับการจราจรที่ติดขัดแล้ว และคุณต้องขับขี่ให้มันอย่างรวดเร็วเพื่อไปถึงจุดหมายปลายทางที่ตั้งเอาไว้ เพราะไม่เช่นนั้นพอคุณลงจากทางด่วนไป มันก็ทำให้คุณเสียเวลากับการจราจรที่ติดขัดที่อยู่ข้างล่างอีกที ขณะที่ชาวอินโดนะครับเข้ามาตอบกลับก็บอกว่า ในอินโดนีเซียน่าจะหนักหนาสาหัสมากกว่าในกรุงเทพอีกนะ คุณคิดดูเอาแล้วกันว่าประชากรอินโดนีเซียเนี่ยมีเท่าไหร่ และในแต่ละเมืองนั้นหนาแน่นมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นพวกเขาต้องทำความเร็วเข้าไว้เพื่อที่จะได้เผื่อเวลาไปกับการจราจรที่ติดขัดที่อาจจะเจอในภายภาคหน้า ซึ่งชาวเวียดนามนะครับเข้ามาให้ความเห็นนะครับก็บอกว่าแล้วคุณคิดว่าในเวียดนามไม่มีการจราจรที่ติดขัดเหรอในเวียดนามน่ะแต่ละเมืองยิ่งหนาแน่นเลยนะ เวียดนามนอกจากนั้นไม่พอ พื้นที่ของเวียดนามยังน้อยด้วยพื้นที่ราบในทางตอนเหนือยิ่งน้อยไปอีกคุณก็คิดดูเอาแล้วกันว่าถ้าไปเทียบกับอินโดนีเซียเทียบกับไทยเองซึ่งน่าจะมีพื้นที่ราบที่มากกว่า ผมคิดว่ามันก็มีการกระจายตัวของผู้คนตามพื้นที่ต่างๆมากกว่าได้ด้วย แต่มองมาที่เวียดนามสิประชากรที่เกือบจะแตะ100 ล้านแต่พื้นที่ที่เล็กกว่าทุกๆประเทศที่กำลังพูดถึงอยู่เลยความหนาแน่นมันจะมากแค่ไหนแต่ผมสังเกตเห็นว่าชาวเวียดนามก็ไม่ได้ขับขี่กันอย่างรวดเร็วขนาดนั้น มันอาจจะเป็นเพราะชาวเวียดนามค่อนข้างจะเคยชินกับความล่าช้าที่มันเกิดขึ้น ซึ่งผมค่อนข้างตกใจซะมากกว่านะเมื่อไปประเทศอื่นๆคนเวียดนามขับ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นถือว่าเป็นความเร็วที่เร็วแล้วนะมันแทบจะเป็น2เท่าจากการขับขี่ตามเส้นทางปกติที่ชาวเวียดนามขับขี่กันแต่พอผมไปถึงที่เมืองไทยเหมือนกับว่าพวกเขาขับขี่เท่าที่ความเร็วรถจะมีให้ได้ยังไงอย่างนั้นเลยไม่ใช่แค่120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วแต่มันคือการขับขี่ด้วยความเร็วสูงสุดเท่าที่รถจะมีให้ ซึ่งคนไทยเราเองนะครับไปตอบปิดท้ายกับชาวเวียดนามคนนี้นะครับก็บอกว่า ไอ้ที่คุณพูดมา120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นเป็นแค่ค่า standard นะเป็นแค่ความเร็วพื้นฐานที่คนไทยขับขี่กันบนทางด่วนซะด้วยซ้ำและดูเหมือนว่าชาวเวียดนามค่อนข้างจะจริงจังกับข้อจำกัดทางด้านความเร็วมากกว่าประเทศอื่นๆอยู่นะผมเองไปที่เวียดนามก็รู้สึกว่าคนขับรถกันช้ามากๆวันนี้ก็เป็นในมุมมองที่แตกต่างกันนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ใต้คลิปด้วยนะครับถ้าชอบการเล่าในสไตล์ผมนะนั่งฟังกันยาวๆแบบนี้นะครับเราสามารถกดติดตามกันได้และรับชมกันต่อในคลิปถัดไปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ